ทำไมพี่นิสิตมา โกงเงินของเราได้อะคะไม่สงสารน้องลูกสาวของดิฉันเลยเหรอที่นั่งรถเข็นเขาบอกว่าผมมีความจำเป็นต้องใช้เงิน คำตอบของเขาสุดยอดมากเลยค่ะสุดยอดจริงๆ
สวัสดีครับเอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับทางช่อง 28 นะครับคุณผู้ชมครับ กระแสคืนนี้นะฮะเป็นเรื่องราวนะครับของเด็กหญิงพิการสู้ชีวิตคนหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกับคุณแม่คุณผู้ชมครับครั้งหนึ่งนะฮะเธอเคยประสบอุบัติเหตุคุณผู้ชมครับทำให้เธอเนี่ยนะฮะขาเนี่ยเดินไม่ได้คุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนะครับทางคู่กรณีเองนะครับได้มีการตกลงยอมความนะครับที่จะมอบเงินจำนวนสี่ล้านกว่าบาทเกือบห้าล้านบาทให้กับเธอแต่เชื่อไหมครับว่าเงินจำนวนนั้นไม่ถึงมือเธอและครอบครัวครับกลับกลายเป็นว่าทนายความของตัวเธอเองนั้นเป็นคนนำเงินจำนวนนี้ไปใช้จ่ายซะเองนะครับเอาละครับเรื่องราวเป็นยังไงนะครับเราจะทวงความยุติธรรมกันยังไงวันนี้นะครับเราจะคุยกับสองแม่ลูกนะครับคุณพรทิพย์จันทรัตน์นะครับหรือแม่ทิพย์นะฮะกับน้องพัชรดาแก้วพองหรือน้องบีมครับสวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัด คุณแม่ทำไมน้ำตาคลอ เป็นไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ ใจเย็นๆครับแม่ครับ ไหวนะฮะ
เคยแบบว่า เคยแบบว่า จะไม่จะไม่สู้อะไรแล้วอะค่ะ
โอเคผมเชื่อนะครับว่าต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้นแน่นอนนะครับคุณแม่ครับผมขออนุญาตนะฮะย้อนเวลากลับไปหน่อย เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับเชิญครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิบกุมภานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรเกิดขึ้นครับวันนั้น
เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่เคยนึกอะค่ะว่าจะเกิดขึ้นกับเรา รถปิกอัพกับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อมาประสานงากัน
ประสานงานนะครับที่ไหนครับ
ค่ะใช่ที่ปั๊มปตทที่อำเภอชยาค่ะ
ที่สุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับคืนนั้นกี่โมงครับ
ค่ะ ประมาณเกือบทุ่มอะ
เกือบทุ่มหนึ่งนะฮะ ขอโทษครับคุณแม่เหตุการณ์ในวันนั้นที่นั่งรถไปเนี่ยมีใครไปบ้าง รถคุณแม่นะ
มีเพื่อนคุณพ่อ
มีเพื่อนคุณพ่อ
ค่ะแล้วคุณพ่อ
คุณพ่อ
ค่ะแล้วก็มีคุณแม่มีน้องกันสี่คน
มีแม่ทั้งหมดสี่คน
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
สูญเสียคุณพ่อไปในวันนั้น ส่วนน้องเอง มีอาการอะไรครับ
น้องคุณหมอเขาบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น
ครับ
เส้นประสาทโดนกระแทกอย่างแรงสันนิษฐานว่า ไขสันหลังกระแทกกับหัวเกียร์รถยนต์ของทางเราเองอะ
ครับ
ค่ะ
ทำให้น้องเนี่ย
เป็น อัมพาตท่อนล่างตั้งแต่หนึ่งขวบแปดเดือน
ตั้งแต่ หนึ่งขวบแปดเดือนนะครับส่วนตัวคุณแม่เองล่ะฮะ
คุณแม่เองขาใส่เหล็กสองข้างขาหัก
ขาใส่เหล็กสองข้างนะครับโอเคครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยในวันนั้นนะครับแต่เรื่องนี้ยังไม่จบอยู่เท่านั้นนะฮะเหตุการณ์ต่อมาแน่นอนครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันต้องขึ้นไปถึงชั้นศาล
ค่ะ
ถูกไหมครับ สู้ในชั้นศาลกันนานไหมครับ
นานค่ะ
กี่ปี
สู้มาถึงปีห้าเจ็ด
ตั้งแต่ปีสี่แปดจนถึงปีห้าเจ็ด เก้าปี
ค่ะ
เก้าปีสิบปีประมาณนั่นแหละนะฮะ แล้วยังไงฮะสุดท้ายแล้วศาลสั่งยังไง
ศาลสั่งจ่ายเงิน
สั่งจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ
ค่ะแต่ ห้าล้านบาท
ให้กับ
ให้กับทาง เนี่ยค่ะ เราผู้เสียหายทั้งหมดห้าคน
ก็คือมีคุณพ่อที่เสียชีวิตนะฮะมีเพื่อนคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีน้องแล้วก็มีคุณแม่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่ล้านกว่าเกือบห้าล้านบาท
ค่ะ
แล้วตัวเพื่อนคุณพ่อล่ะฮะเขารับเงินไหม
เพื่อนคุณพ่อเพื่อนคุณพ่อบอกว่าให้น้องเพราะว่าเขาไม่มีไม่ค่อยจะ เจ็บแต่ก็คือรักษาปัจจุบันนี้ปกติเขาบอกว่า
ก็คือให้ครอบครัวคุณแม่กับน้องมาเพราะว่าเหมือนกับขาดคุณพ่อไปแล้วที่พึ่งกันไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยให้มา
ค่ะ
ถูกไหมครับทีนี้คุณแม่ไปเจอกับทนายความที่เป็นข่าวได้ยังไงที่ว่าเขาเอาเงินไปห้าล้านเนี่ย
อืม
ไปเจอเขาได้ยังไง
คุณแม่พาน้องขึ้นมาอยู่ที่จังหวัดนนท์ แล้วก็น้องมาเรียนอยู่ที่เนี่ยค่ะมูลนิธิของสมเด็จย่า
อืม ซึ่งในช่วงนั้นก็มีการต่อสู้บนชั้นศาลอยู่ตลอดถูกไหมครับจนเขาเข้ามาดูแลตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเขาแนะนำยังไง
เขาแนะนำว่า ทำไมป่านนี้ยังไม่ได้เงินอีก
อืม
อ่าเขาบอกว่าคุณแม่มีเอกสารที่ไปขึ้นศาลแต่ละครั้งไหม
อืม
ก็บอกว่ามีค่ะเพราะว่าเวลาไปศาลคุณแม่จะขอทางโน้นขอเขาถ่ายสำเนา
ครับ
ค่ะเขาบอกว่านั้นเอามาให้ผมดูอืม
อืม
พอเขาดูปุ๊บเขาบอกว่าเอางี้ไหมครับ กรณีคุณแม่เนี่ยน่าจะจะได้เงินตั้งนานแล้วแต่ทำไมป่านนี้ยังไม่ได้อีก
อืม
อ่า
คือในตอนนั้นน่ะศาลเขาตัดสินจ่ายหรือยัง
ตอนนั้นยังค่ะยัง
ยังไม่ได้ตัดสินที่จะจ่ายเงินให้ห้าล้านบาทหรือยังนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะยัง
คือเรียกว่ายังต่อสู้กันอยู่
ค่ะ
สุดท้ายทนายคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะไปเจรจากับบริษัทรถพ่วงสิบแปดล้อ
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาจัดการให้ไหมเขาจัดการให้จริงๆไหม
แต่คนหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วว่า หลังจากนั้นที่เราไปขึ้นศาลรอบสุดท้ายแล้วก็ที่ศาลจะมีใบมาอีกนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วศาลกำลังจะสั่งจ่าย
อืม
แต่ว่าคือเราไม่รู้
อืม
ค่ะ
นะครับคืออย่างนี้ผมขออนุญาตรวบรัดให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยแล้วกันนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่ทนายคนนั้นเข้ามานะครับก็ได้มีการเอ่อเรียกว่าต่อสู้ในชั้นศาลนะครับถึงกระทั่งไปถึงชั้นอุทธรณ์นะฮะทางอุทธรณ์เองเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในมือผมเนี่ยนะครับก็ได้มีการ สั่งนะครับให้ทางคู่กรณีของคุณแม่เนี่ยก็คือทางบริษัทรถสิบแปดล้อเนี่ยนะครับชำระเงินนะฮะให้กับบุคคลเนี่ยนะครับทั้งห้าคนรวมถึงเจ้าของรถด้วยซึ่งวันเขาไม่ได้ไปในที่เกิดเหตุแต่เขายกให้เป็นประโยชน์ของคุณแม่ไปเพราะฉะนั้นเงินจำนวนที่เขาจะต้องให้ตามศาลชั้นต้นแล้วก็ทางอุทธรณ์เนี่ยคือสี่ล้านกว่าบาทนะฮะเรียกว่าจ่ายเป็นคนนี้เท่าไหร่คนนี้เท่าไหร่คนนี้รวมแล้วเนี่ยเป็นจำนวนเงินสี่ล้านกว่าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าทางบริษัทของรถพ่วงเนี่ย ก็ต้องนำเงินให้กับคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ได้มีการไปรับกับเงินเงินกับทางบริษัทรถพ่วงไหม
ไม่ได้รับเลยค่ะ
ทำไมถึงไม่ไปรับ
ก็ล่าสุดที่ทนายพิสิทธิ์เขาลงไปที่ศาลพิชยาพอเขาลงไปปุ๊บ
ก็คือทนายที่เป็นข่าวเนี่ยนะฮะอ่า
ใช่ค่ะเขาขึ้นมา จากศาลเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาขึ้นมาจากสุราเขามาถึงบอกเราที่มูลนิธิบอกว่า ผมเสียใจด้วยคุณแม่บริษัทล้มละลาย
บริษัทล้มละลาย
ค่ะ
มาบอกคุณแม่แบบนี้
ค่ะใช่
คือจะไม่ได้เงินแล้วไอ้สี่ล้านกว่าเนี่ยเพราะบริษัทล้มละลาย
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ว่ายังไง
บอก ไม่มีทางอื่นเลยเหรอคะพี่ทนาย
อืม
บอกว่าผมไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันครับบริษัทตอนนี้ย่ำแย่มากเขาไม่มีความสามารถที่จะจ่ายเงินให้เราตามที่ศาลเขาสั่ง
อืม ครับ
แต่คุณแม่ใจเย็นๆนะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะนัดคุยกับเขาดู
อืม
ว่าเผื่อเขาจะจ่ายเงินให้น้องช่วยน้องได้บ้าง
ครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณแม่อันนี้มันคือสัญญาประนีประนอมยอมความที่คุณแม่เป็นคนทำหรือใครทำ
ทนายวิสิทธิ์ค่ะกับที่เขาจ้างบริคนมาเป็น เจ้าของบริษัทรถนัดกันมาเจอที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เดี๋ยวก่อนนะทนายคนที่เป็นข่าวเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่
กับใครนะฮะ
กับ ไม่รู้เขาไปจ้างใครมาค่ะว่าเป็นเจ้าของบริษัทรถ ภัทรวดีสวัสดีเลยนะคะ
ก็คือหมายความว่าสัญญาเนี้ยทำนอกศาล
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมครับไม่ได้ทำในศาลนะฮะ
ค่ะ
ทำขึ้นโดยทนายที่เป็นข่าวเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะฮะที่ว่าเอาเงินห้าล้านไปเนี่ยแล้วก็ไปหาตัวละครตรงเนี่ยมาสมอ้างว่าเป็นเจ้าของบริษัทรถคันนั้นเพื่อทำเนี้ยมาวางให้คุณแม่ดูวันนี้ฉันไปทำมาแล้วนะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วสรุปแล้วเงินได้ไหม
สรุปแล้วก็เขาบอกว่า เขาจะจ่ายแปดแสนแต่ผมไปคุยจนได้หนึ่งล้านแต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าขอจ่ายเป็นงวดงวด
อืม
ให้เดือนละสี่หมื่น ก็วันนั้นพอทำปุ๊บเขาก็ให้เลยงวดแรกสี่หมื่นได้ค่ะ
ได้ไหม ได้สี่หมื่นบาทก่อน
ค่ะ
นะอีกไหม
หลังจากนั้นได้ถึงต่อจากคือทั้งหมดคือหกงวด
เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ
ต่อจาก ทั้งหมดคือสองแสนแปดทั้งหมดรวมทั้งหมดคือเจ็ดงวด
สองแสนแปดหมื่นบาท ทั้งทั้งจริงๆในความเป็นจริงศาลสั่งจ่ายเนี่ยคือทั้งหมดสี่ล้านกว่าเกือบห้าล้านแต่ได้มาแค่สองแสนกว่าเท่านั้น
ใช่ ค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามานั่งคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมีการโฟนอินนะครับหาทางทนายชัยวัฒน์สิงห์ชัยนะครับท่านเป็นทนายความนะฮะเป็นตัวแทนของบริษัท เจ้าของรถพ่วงคันนี้แหละที่เขาจะยืนยันนะครับว่าเขาได้มีการชำระเงินจำนวนสี่ล้านกว่าเนี่ยแบ่งเป็นงวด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 เนี่ยนะฮะมาให้คุณแม่แล้วแต่ไม่ได้ให้คุณแม่โดยตรงนะครับเขาให้ผ่านทนายความ ที่เขาอ้างว่าเป็นทนายของคุณแม่แล้วเอาเงินไปนี่แหละครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เอาละกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับคงต้องกลับมาถามทางน้องบีมบ้างลูกน้องบีมครับ ทุกวันนี้ ทำอะไรช่วยเหลือคุณแม่บ้าง
ก็ทุกวันนี้ก็ขายของช่วยคุณแม่ค่ะ
ขายอะไรลูก
ขายพวกเครื่องหอมพวกบุหงาเกลือหอมแล้วก็มีใบเตยหอมด้วยค่ะ
ไปขายที่ไหนคะ
ขายที่วัดชลประทานค่ะ
รายได้นี่ได้เยอะไหม
ก็มีเยอะบ้างน้อยบ้างอะค่ะ
ถ้าเยอะสุดวันหนึ่งได้เท่าไหร่
ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยอะค่ะ
ห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ววันที่ไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ก็ต่ำสุดก็คือแปดสิบบาทอะ
แปดสิบบาท
ค่ะ
ทำไมบีมถึงต้องคิดว่าต้องไปช่วยเหลือคุณแม่ในการขายของ
อืม ถ้าเหมือนเราไม่ได้ช่วยคุณแม่ค่ะ ก็ ไม่มีรายจ่ายพวกเกิด ค่ารถค่า พวกที่พักอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ พวกค่าเครื่องใช้พวกนี้ค่ะ
ครับ เหนื่อยไหมลูกวันวันหนึ่ง
อืมเหนื่อยนะคะ แต่ว่า ต้องต้องทำอะค่ะ
เหนื่อยแต่ก็ต้องทำ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ไปด้วยไหมครับ
ไปเลยค่ะ
ไปด้วยนะฮะ เคยมีวันหนึ่งที่ขายไม่ได้เลยแบบน้องบอกมีได้อยู่ประมาณสักหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท ทำยังไงวันนั้น
อืม ก็บอกน้องว่า ไม่เป็นไรลูกพรุ่งนี้มาขายใหม่กัน
พรุ่งนี้มาขายใหม่กัน แล้วเงินรายได้ที่จะใช้ในวันนั้นล่ะทำยังไง
คือกับน้องเนี่ย วันเราเราจะกินข้าวกัน ซื้อมาไว้บางทีก็แปดสิบบาทเราจะกินกันทั้งวัน
อืม
ค่ะ
เห็นบอกว่าน้องต้องมีขอโทษนะครับมีเรื่องของแพมเพิร์สด้วยที่ต้องใช้
ค่ะ ใช่ค่ะจนบางครั้งยังว่าน้องเลยค่ะ ว่าอย่ากินน้ำเยอะ
ว่า
เพราะถ้ากินเยอะน้องฉี่บ่อยและแพมเพิร์ส
โถ แต่ก็มีหลังๆมีคนยื่นมือมาช่วยด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เห็นบอกคุณอี้แทนคุณ
ค่ะ
ก็เข้ามาดูแลตรงส่วนนี้ให้ด้วย นะฮะ เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีเบอร์บัญชีนะครับซึ่งเป็นของทางคุณแม่แล้วก็กับทางน้องบีมเนี่ยนะฮะขึ้นให้คุณผู้ชมด้วยนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยนะฮะอยากจะช่วยเหลือคุณแม่คุณลูกคู่นี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับนี่นะฮะเป็นเบอร์บัญชีนะครับของนางสาวพรทิพย์จันทรัตน์นะครับธนาคารกสิกรไทยสาขาโลตัสรัตนาธิเบศรนะครับเลขที่บัญชีครับคุณผู้ชมครับ ห้า แปด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สอง สอง นี่นะครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะ เอาละครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของคดีความกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้คุณแม่ได้มีการพูดเอาไว้แล้วนะครับว่าหลังจากที่รถชนนะฮะทางศาลเนี่ยก็ได้มีการต่อสู้กันมาตลอดนะครับจนกระทั่งมาถึงปีห้าเจ็ดนะครับก็ได้มารู้จักกับทนายคนหนึ่งชื่อว่าทนายพิสิทธิ์ถูกไหมฮะ ทนายพิสิทธิ์เนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับโดยการอ้างว่าจะพยายามทำให้ได้เงินเร็วขึ้นแต่สุดท้ายแล้วทางศาลเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการต่อนะครับแล้วก็ได้มีการอุทธรณ์นะฮะขึ้นไปนะครับบอกว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้ว ต้องจ่ายเงินให้คุณแม่เนี่ยสี่ล้านกว่า
ค่ะ
นะฮะแต่ปรากฏว่าทางบริษัทเจ้าของรถสิบแปดล้อที่ชนเนี่ยนะฮะเขาจ่ายเงินมาให้แต่คุณแม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาจ่าย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับที่ไม่รู้เพราะอะไรว่าเขาจ่ายมาให้
เพราะทนายพิสิทธิ์เขาบอกว่าบริษัทเนี่ยเขาล้มละลาย
อืม
ครั้งสุดท้ายที่เขาลงไปที่ศาล
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่มารู้ได้ยังไงว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ทนายคนนั้นเขาบอก
ก็ที่เขามาโกหกเราว่าเนี่ยเขาจ่ายหนึ่งล้านค่ะ
อืม
แล้วเนี่ยเขาจะจ่ายให้เราเป็นงวดงวดงวดละสี่หมื่นบาท
อืม
เขาก็จ่ายมาได้ถึงเจ็ดงวด
อืม
พอจ่ายมาถึงเจ็ดงวดงวดที่แปดเราก็โทรหาทนายคนนี้อีก
ทนายคนไหนฮะ
พิสิทธิ์นี่แหละค่ะ
อ่าแล้วไงฮะ
ว่า พี่ทนายก็เดือนเดือนนี้ก็ยังไม่ส่งเงินมาเลย
อืม
ค่ะเพราะว่าเงินที่เราได้ได้มาเนี่ยเราต้องโอนให้พวกบรรดาญาติๆที่เขาเคยมาออกเงินค่าวางหน้าศาล
อืมอืมอืม
แสนกว่าบาท
คือใช้หนี้เขาแหละ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วยังไงต่อครับ
ค่ะ แล้ว เราก็บอกว่า ขอเบอร์ทางบริษัทรถมั่งได้ไหมคะพี่
อืมเราจะไปถามเขาเองแหละว่าทำไมยังไม่ให้
ค่ะว่า ใช่ค่ะตั้งแต่มีเรื่องมาคือไม่เคยคุยกับเขาเลย
อ่า ทางทนายพิสิทธิ์บอกว่า
บอกว่าไม่ต้องครับเดี๋ยวผมเป็นทนายผมจัดการเอง
อ่าบอกปัดได้อย่างนั้น
ใช่ค่ะ
แม่เลยสงสัย
ใช่ค่ะ
แล้วมารู้จริงๆได้ยังไง
แล้วมา มารู้จริงๆคือมีคนก็บอกว่า เบอร์โทรศัพท์ถ้าเราอยากรู้ว่าลองเสิร์ชเข้าไปที่ตองหนึ่งสี่ตัว
อืม
อ่าแล้วก็บอกชื่อบริษัทเขา
อืม
แล้วเขาจะบอกให้เรา
แม่ตามหาเบอร์จนได้เอง
ค่ะใช่
แล้วก็โทรไปที่บริษัทรถสิบแปดล้อที่ชนแม่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วถามเขาว่า
ถามเขาว่า นี่เป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อที่เคยชนกับดิฉันพรทิพย์จันทรัตน์กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
อำเภอเชยาหรือเปล่าคะ
อืม
เขาบอกว่าใช่ค่ะ
อืม
เขาถามว่ามีอะไรอีกเหรอคะ
อืม
ก็จ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วนี่คะกับทนายพิสิทธิ์ ไปห้าล้านบาท
ตกใจไหม
ตกใจมากเลยค่ะ
ตกใจมาก ได้มีการกลับไปถามทางทนายพิสิทธิ์ไหม
เพราะวันนั้นเราเราก็ยังไม่ได้โทรไม่ได้โทรถามเขาตรงๆนั่งแบบนั่งนั่งนึกว่า
อืม
จะทำยังไงดี
ครับ
จะไปยังไงดี มันเกิดอะไรขึ้น
อืมและสุดท้ายสรุปได้ถามไหมครับ
ถามค่ะถามแต่ว่าเราเดินทางไปที่ วันนั้นอะค่ะพอได้พอเรารู้เรื่องแล้วเราถามบริษัทรถว่า
อืม
เออบริษัทรถอยู่ที่ไหนคะ
อืม
ขอไปได้ไหม
อืมก็ไป
ค่ะ ค่ะ
พอไปถึงเสร็จปุ๊บเขาเอาหลักฐานให้แม่ดูเลย
ใช่ค่ะใช่
นะครับก็จะเป็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเป็นเช็คนะครับที่สั่งจ่ายชื่อนายพิสิทธิ์นะครับนี่นะฮะจ่ายไม่ได้แค่งวดเดียวนะฮะ นี่คุณผู้ชมเยอะมากจำนวนเงินแต่ละครั้งเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะฮะก็จะมีหลักแสนนะฮะแสนห้าสองแสนอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับเยอะมากรวมทั้งสิ้นเนี่ย เท่าไหร่ฮะ
สามสิบเอ็ดฉบับค่ะเช็ค
สามสิบเอ็ดฉบับเป็นเงินจำนวน
รวมทั้งหมดก็คือ สี่ล้านกว่าบาท
สี่ล้านกว่าบาทนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณแม่เนี่ยรู้เองในวันนั้นเลยเพราะคุณแม่ได้มีการเดินทางไปที่บริษัทรถคันนี้แล้วเขาก็ให้เอกสารมาดูก็คือเป็นเช็คต่างๆที่เขาสั่งจ่ายแทนที่เช็คจะมาถึงคุณแม่เปล่าไปจ่ายให้กับนายพิสิทธิ์
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าเป็นทนายความคุณแม่
ค่ะ
ได้กลับมาถามคุณพิสิทธิ์ไหม
ก็พอรู้เรื่องแล้วปรึกษากับทางที่บริษัทรถนะคะเขามีทนายคนหนึ่งตอนนั้นชื่อชื่อคุณทนายเกรียงไกร
อืม อืม
ก็ถามว่า แล้วจะทำยังไงดี
อืม
บริษัทรถเขาบอกว่า ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงคุณเหมือนกัน เพราะว่าบริษัทรถเขาจ่ายเงินให้ทางคุณหมดแล้ว ถึงคุณจะไม่ได้รับโดยตรง
โอเคนะครับเอางี้คุณแม่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปโฟนอินนะครับหาทนายชัยวัฒน์สิงห์ชัยนะครับท่านเป็นทนายความตัวแทนของบริษัทรถสิบแปดล้อที่ชนคุณแม่เนี่ยแหละนะฮะแกจะยืนยันเลยว่าแกจ่ายเงินมาแล้วจริงๆนะครับเอาละฮะตอนนี้ทนายอยู่ในสายกันแล้วนะทนายชัยวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม หนุ่ม กรรชัยนะครับ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ผมเชื่อว่าทางทนายชัยวัฒน์เองคงจะได้ทราบข่าวแล้วนะครับเพราะว่าข่าวนี้ดังกระหึ่มทั้งประเทศเลยนะครับถึงกรณีที่ทางบริษัทได้มีการจ่ายเงินให้กับทางคุณแม่ไปแล้วกับลูกสาวไปแล้วที่พิการเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายเงินไม่มาถึงมือเขาเพราะทางทนายความของเขาเนี่ยเอาเงินไปทราบใช่ไหมฮะ
ครับ ทราบครับ
ทนายยืนยันได้ไหมครับว่าได้มีการจ่ายเงินจริงๆ
ครับ ก็ได้จ่ายไปแล้วครับ เพราะว่าทางทนายพิสิทธิ์เนี่ย นะครับ เขาเป็นผู้รับมอบอำนาจ จากทางผู้เสียหายครับ ซึ่งเป็นโจทก์รวมทั้งหมดเนี่ย ห้าคน นะครับ ที่ศาลมีคำพิพากษาให้จ่าย
ครับ ครับ
นะครับ
ก็คือ
ทางเราก็เห็นว่า
ครับ
ทางคุณพิสิทธิ์เนี่ยเขามีหนังสือมอบอำนาจ นะครับ จากทาง
คุณแม่
ครับ แล้วก็ทางผู้เสียหายอื่นทั้งหมดเลย ซึ่งเป็น ผู้รับมอบอำนาจคนเดียว นะครับ ที่มาติดต่อขอรับเงิน
ครับ
นะครับ ทางเราก็เลยดำเนินการจ่ายเงินตามคำพิพากษาให้กับทาง คุณแม่ไปแล้วก็ทางผู้เสียหายไปทั้งหมดนะครับ
ก็คือเป็นเช็คของธนาคารกรุงเทพตามที่ผมถืออยู่ตอนนี้ถูกไหมครับ
อ๋อพอดีว่าผมไม่ได้เห็นหน้าจอ
อ่าโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็คือตอนนี้ผมถืออยู่เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับที่จ่ายมาครั้งหนึ่งแสนหนึ่งบ้างนะฮะมีแสนกว่าบ้างแสนห้าบ้างเนี่ยนะครับ
ผมอยู่ข้างนอก ครับ
ถูกไหมฮะมีสองหมื่นห้ามีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
ต้องครับ ครับ
สองแสนห้าโอเคนะครับทีนี้เนี่ยตอนนี้พอมีเรื่องแบบนี้เกิดมานี่ผลทางทางคดีความเอ่อทางบริษัทจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
ก็จริงๆแล้วทางบริษัทก็ได้ปฏิบัติตามคำพิพากษานะครับ
ครับ
ครับก็ได้มีการจ่ายเงินให้กับทาง ผู้เสียหายไปซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยทางผู้เสียหายก็มีหนังสือมอบอำนาจมารับเงินจากทาง บริษัทไปเรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับซึ่งซึ่งตามกฎหมายแล้วครับ
โอเคก็ถือว่าพ้นสภาพหนี้ไปแล้วตรงนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมแค่ต้องการคำยืนยันนะฮะขอบพระคุณครับทนายชัยวัฒน์ครับ
ครับครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ ทนายชัยวัฒน์สิงห์ชัยนะครับเป็นทนายความตัวแทนของบริษัทที่เป็นเจ้าของรถสิบแปดล้อเนี่ยแหละฮะเขายืนยันว่าเขาจ่ายมาแล้วจริงๆคุณแม่แต่เมื่อกี้สิ่งหนึ่งซึ่งคุณทนายทางทางทนายก็พูดมาผมตกใจเขาบอกว่าคุณแม่ไปเซ็น มอบอำนาจให้กับทางทนายพิสิทธิ์ไปรับเงินแทนคุณแม่ไปเซ็นตอนไหน
ตอนสุดท้ายตอนที่ว่ามีคำสั่งศาลขึ้นมาค่ะ
อ่า
ว่าเนี่ยเขาให้ลงไปที่ศาลอย่างแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่า
อืม
ลงไปตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าลงไปทำไมเขาบอกว่าคุณแม่กับน้องไม่ต้องลงไป แต่คุณแม่เนี่ยช่วยเซ็นกระดาษให้ผมหน่อยได้ไหม
อืม
เราก็ถามว่า มันกระดาษอะไรอะคะคุณทนายเพราะมันไม่ได้เขียนอะไรขึ้นมาเลยอ่า
อืม
เขาบอกว่า เผื่อผมต้องไปทำเอกสารอะไรบางอย่างแล้วแบบเป็นการเร่งด่วน
วันนั้นที่คุณแม่เห็นไม่กระดาษเปล่าเหรอ
ค่ะกระดาษเปล่า
ไม่มีไม่มีอะไรเลยแล้วให้คุณแม่เซ็นเปล่าๆเนี่ยนะฮะแล้วเขาไปกรอกเอาเองเหรอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห น่ากลัวมากผมบอกเลยเรื่องนี้ คุณแม่ก็เซ็นให้ไป
ค่ะ
นั่นคือเขาเอาไปทำเป็นลักษณะหนังสือมอบอำนาจที่คุณแม่เนี่ยมอบให้เขาเนี่ยไปรับเช็คจากบริษัท ที่เป็นคู่กรณีของคุณแม่ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณแม่มาบ่นให้หนูฟังไหมมั้งลูกถึงกรณีพวกนี้
ก็ ตอนนั้นที่คุณแม่เซ็นก็ตอนนั้นหนูอยู่โรงเรียนค่ะ แล้วก็ คุณแม่ก็นัดเจอกับคุณลุงทนายแล้วก็เซ็นคุณแม่ก็มาบอกอยู่อะค่ะว่า เจอ
จะได้เงินแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะให้คุณทนายไปแล้วนะเดี๋ยวจะได้เงินมาใช้กันแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมีทางทนายความนะครับคือทนายโต้งชัยณรงค์บุญสันนะครับมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะหาทางออกกันยังไงนะครับพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละกับรายการโหนกระแสนะครับตอนนี้นะครับเรามีทนายโต้งนะฮะทนายชัยณรงค์บุญสันนั่งอยู่เราด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กรณีแบบนี้ทนายโต้งผมขอเร่งเวลาสักนิดหนึ่งนะฮะฟังเรื่องทั้งหมดแล้วจะเอายังไงดีจะเอาเงินห้าล้านคืนมา
ครับ แบ่งเป็นสองส่วนนะคุณแม่ ประการแรกเนี่ย เขาเป็นทนายความต้องยอมรับวิชาชีพทนายความ ผมเองก็เป็นวิชาชีพทนายความได้รับเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกเสียใจนะในส่วนวิชาชีพเพราะฉะนั้นแต่ว่าคุณแม่จะต้องดำเนินการต่อในส่วนของสภาทนายความ สภาทนายความไม่ได้นิ่งเฉยนะครับเป็นที่พึ่งของประชาชนได้เพราะฉะนั้นร้องเรียนที่สภาทนายความก่อนนะครับไม่ต้องห่วงอันนี้เดี๋ยวผมประสานงานให้นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งต้องมาดูข้อเท็จจริงก่อนคุณหนุ่มแต่ข้อเท็จจริงที่เล่ามาเนี่ยมีหลายแง่หลายมุมนะครับซึ่งสามารถฟ้องร้องเรียกเงินคืนได้นะครับอย่าลืมว่าถึงแม้ว่า คำพิพากษาพิพากษาให้จำเลยเนี่ยชำระเงินตามคำพิพากษาที่คุณบอก
ครับ
ผู้เสียหายจำเลยเนี่ยได้ชำระเงินมาแล้วผ่านทนายมาแล้วแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทนายเนี่ยหมดภาระความรับผิดเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยที่ที่คุณหนุ่มคุยตะกี้นี่แต่ผมดูเอกสารเนี่ยเอกสารมีลึกกว่านั้นนะ
อืม
มันได้มีการทำบันทึกมันได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกันอีกนะครับคุณหนุ่มแต่ว่าปรากฏว่าไอ้ตรงเนี่ยยังมีเอกสารที่พอจะเรียกร้องหรือว่าฟ้องร้องคดีได้ด้วยคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจไป
อืม ครับมีโอกาสได้คืนนะฮะ
ตะกี้ผมดูแล้วมีโอกาสได้คืนนะครับมีโอกาสได้คืนถึงแม้อาจจะได้คืนไม่ครบถ้วนคุณหนุ่มแต่ว่าได้ลองได้คืนมาเยอะพอสมควร
อืม ครับผมขออนุญาตถามคุณแม่ณวันนี้ได้มีการเจอทนายคนนี้ไหมที่เขามี
ไม่ไม่ได้เจอเลยค่ะ
ติดต่อไปไหมฮะ
ติดต่อไปโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้เลย
คือเขาหายไปเลยหลังจากที่มีข่าวขึ้นมาเขาติดต่อมาไหม
ไม่ติดต่อมาเลยค่ะ
รู้ไหมเขาอยู่ที่ไหน ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
คือหายสาบสูญไปเลย
ค่ะ
แล้วจะทำยังไง
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้คุณหนุ่มเดี๋ยวรู้เพราะว่าวันนี้เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ย ผมพูดคุยกับท่านนายกสภาทนายความนะครับท่านอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษของสภาทนายความท่านไม่ได้นิ่งดูดายแน่นอนว่าทนายอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณต้องโดนแน่นอนในส่วนในส่วนวิชาชีพนะแต่ในส่วนคดีความผมบอกว่าเราก็ไม่ละเว้นไว้นะครับในส่วนคดีความนี่เรายังสามารถฟ้องร้องได้เดี๋ยวดูแง่มุมในข้อกฎหมายคุณหนุ่มดูในแง่มุมในข้อกฎหมายถ้าอันไหนจัดการได้จัดการ
ครับ อืมอืม เอ่อต้องมาถามทางน้องบีมน้องบีมลูกณวันนี้เนี่ยจะทำยังไงดีคือฟังปัญหาของคุณแม่แล้วรู้สึกสงสารคุณแม่บ้างไหม
ก็สงสารค่ะ
เรามีส่วนในการช่วยเหลือคุณแม่ยังไงบ้างไหมครับปลอบคุณแม่บ้างไหม
ก็ คงได้แต่ให้กำลังใจคุณแม่ค่ะ
อืม แม่ล่ะครับวันนี้ทุกข์ใจยังไงบ้าง
ตกใจที่มองเห็นลูกอยู่แบบนี้ค่ะ
คือณวันนี้ถ้าแม่ได้เงินคืนมาแม่จะทำอะไรบ้าง
อันดับแรกคือจะเอามารักษาลูก
อืม
ค่ะ เพราะว่า ไปหาหมอที่ไหนก็บอกว่าน้องยังมีทางรักษา แต่ต้อง
ยังมีทางรักษา
ค่ะต้องจ่ายเงินเยอะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะขอให้มีความยุติธรรมเกิดขึ้น ทนายโต้ง แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาบอกเขาไม่มีเงิน
ครับ
เขาแบบใช้ไปหมดแล้วเขามีความจำเป็นเพราะเห็นคุณแม่บอกว่าได้มีการติดต่อสอบถามไปทางทนายทางฝั่งนู้นเขาบอกคุณแม่ว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงิน
ค่ะ เขาพูดอย่างนั้นค่ะ
ใครก็พูดได้คุณหนุ่มไอ้ใช้เงินในส่วนใช้เงินแต่การบังคับคดีเราก็สามารถบังคับคดีได้ไม่ใช่ว่าเขาอยู่บนโลกนี้แล้วเขาจะไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินทองเงินทองเขายักย้ายถ่ายเททรัพย์ไปที่ไหนเนี่ยไปตามยึดทรัพย์ตัว
อืม อันนี้เป็นคดีอาญาไหมฮะ
ในส่วนคดีอาญาเดี๋ยวผมขอดูก่อนมันเข้าคดีไหมแต่ถ้าในส่วนคดีแพ่งที่เรียกคืนเนี่ยเข้าแต่ผมยังบอกไม่ได้คุณหนุ่มมันมีข้อเท็จจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับซึ่งอย่าลืมว่าวันนี้เราจับทนาย
อืม อ่าฮะ คือเอาง่ายๆดีกว่าทนายโต้งอะไรบอกหลังจากที่ดูเอกสารนี้แล้วเนี่ย ทางฝั่งนู้นเนี่ยทนายฝั่งนู้นเนี่ยเขามาเรียกว่า เขาเรียกอะไรว่าพลิกแพลงถูกไหมฮะพยายามที่จะทำให้อาญากลายเป็นแพ่ง
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆส่วนหนึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะผมดูแล้วเนี่ย
อ่าคือมันมีเอกสารอยู่นี่จริงๆ
คือคือผมถามคุณแม่เนี่ยไอ้นี่เกิดได้ยังไงนี่เกิดยังไงเนี่ยโอ้โหใจผมนะดูไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหทำไมใช้วิชาชีพทนายความแบบนี้ ซึ่งนักกฎหมายเนี่ยผมต้องบอกคือประชาชนพอดูเรื่องนี้นะ
อืม อืม
ทนายความนี่ยิ่งโดน โดนด่าทั้งเมือง คนดีมีอีกเยอะคุณหนุ่มนะครับต้องบอกอย่างนั้น
โอเค นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่านี่เป็นเรื่องที่ว่าณวันนี้เนี่ยนะครับเป็นกระแสที่ดังมากๆนะครับและหลายคนนะครับให้ความสนใจนะครับที่อยากจะช่วยเหลือมากๆนะครับว่าเอ๊ะ จะทำยังไงกับปัญหานี้ดีนะฮะจะช่วยเหลือยังไงกันดีนะครับตอนนี้มีเบอร์บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะบริจาคนะครับให้กับครอบครัวนี้ได้นะฮะหรือแพมเพิร์ส ก็บริจาคได้เหมือนกันถูกไหมฮะโทรไปมีมีเบอร์ไหมอยากจะให้เบอร์ที่หรือติดต่อทางรายการแล้วกันนะฮะเดี๋ยวท้ายรายการเรามีเบอร์ขึ้นให้นะติดต่อมาเดี๋ยวผมจะจัดการให้กันแล้วกันนะครับสุดท้ายจริงๆคุณแม่ครับมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านหรืออยากจะบอกใครเชิญครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ อยากจะฝากบอกคุณทนายที่โกงเงินของดิฉันกับลูกไปอะค่ะ ว่า ถ้าตอนนี้คุณดูทีวีหรือว่าคุณเห็นข่าว ขอเถอะค่ะขอเงินของเราคืน จะได้เอามารักษาลูกสาว เนี่ยแค่นี้
ครับทางน้องบีมและลูกมีอะไรจะบอกหรือขอบคุณใครครับเชิญครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางรายการแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยช่วยเหลือคุณหนูแล้วก็คุณแม่มาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นเด็กดีดูแลแม่ต่อไป
ค่ะ
นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับต้องฟังดีๆนะฮะว่าเรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคุณสามารถไปชมต่อใน Fan Page ของโหนกระแสได้นะครับเพราะเรื่องเนี่ยยังไม่จบเห็นบอกทนายโต้งบอกมีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนกว่านั้นอีก
ซ่อนเร้นครับ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังต่อนะครับที่ Fan Page ของโหนกระแสนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะไตรจีน่านะครับผลิตภัณฑ์หลินจือมินกรุงเทพประกันชีวิตและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราโดนัทครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ